ในนามของสภาการแพทย์แผนไทย นอกจากคลินิกอาสาแล้ว ก็จะมีเครือข่าย ที่ได้ทำกิจกรรมเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น ท่านดร.ชนิยาซึ่งอยู่ในทีมงานของพลตำรวจโทคำรณวิทย์นะครับ อาจารย์จิตวิยานี่ก็อุปนายกนะครับ แล้วก็มีคลินิกอยู่ที่จังหวัดชลบุรี นะครับ ดร.ธนโรจน์นี่ก็มีคลินิก หลายท่านทราบดีนะครับ ท่านพลเอกพงศักดิ์ตั้งคณาอันนี้ท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน นี่มันจะมีสองส่วน ส่วนที่เป็นคลินิกที่ทำในเรื่องของการรักษาคน กับส่วนที่เป็นเครือข่าย ที่ต่อสู้ เพื่อ ให้ความสำคัญของภูมิปัญญาชาติภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะหลายท่านจะได้เห็นท่านรสนาท่านสันติสุขก็ดีนะครับ หลายๆคนนะครับ พวกนี้ต่อสู้เพื่อแพทย์แผนไทยมาโดยตลอด นะครับ ทีนี้ ก็ตรงกับที่พระอาจารย์ท่านพูดนะครับว่าการรักษาไข้พิษไข้กาฬเนี่ยท่านอธิบายไปแล้ว เพราะว่าไอ้โรคโควิดเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้ว อาการเริ่มต้นมันก็ไข้หวัดนะครับ ปวดหัวตัวร้อนเจ็บคอ มีไข้ นะ กล้ามเนื้อ อ่อนแรงท้องเสียบางครั้งแล้วแต่อาการแต่ละคน เพราะฉะนั้นแผนไทยของเราเนี่ยเรามีตำรับยาที่พระมหาขวัญชัยท่านก็พูดแล้วครับ เรื่องของห้ารากจันทุลีลาภาษาจันแดงฟ้าไทยโจรเขียวหอมพวกเนี้ย แล้วจากสถิติที่เรารักษานะครับ ยืนยันได้เลย ไม่ 100% ก็ใกล้ 100% นะ หาย นั้นวิธีการรักษาเนี่ย มัน ใช้ได้ผลเรื่องของภูมิปัญญาแผนไทย สมุนไพรไทยใช้ได้ผลผมขอยืนยัน นะครับ ในสิ่งที่เราได้ทำกันมานะครับ เพราะมันมีหลายตำรับ เพียงแต่ว่าคุณต้องมันอยู่ให้ใน4วันแรกทุกคนคุ้นเคยแล้วไอ้4วันแรกเนี่ยอย่าให้มันลงปอดนะ อย่างที่พระอาจารย์ท่านพูดเนี่ยท่านพูดถึงการพิพัฒน์การพานการพิพิธไข้การมันถ้ามันพ้น4วันมันก็จะลงไปปอด ซึ่งทางตำราแผนไทยพูดอยู่แล้วนะครับงั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นคุณค่ามหาศาล ถ้าเราได้ สนใจมันตรงนี้ ถ้าเรามีใจเปิดกว้าง แล้วใช้นะ เราไม่มาถึงคลื่นโลกลูกที่4หรือว่าจะเป็นลูกที่5ที่ท่านได้พูดถึงที่อาจจะน่ากลัวกว่านี้ เพราะลองโควิดซินโดรมกำลังจะตามมานะครับ นี่ในส่วนที่ สภาวิชาชีพเราทำผู้ประกอบวิชาชีพเราทำเครือข่ายเราทำต่อสู้เพื่อเรื่องนี้มาโดยตลอด ไม่ใช่ว่าเพื่ออะไรนะครับ 1เพื่อ ประชาชน 2ก็คือว่า ภูมิปัญญาของชาติที่มันควรจะให้ความสำคัญ ควรจะให้ไปสู่สังคมได้รับรอง โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมฝากไปนะครับ ทีนี้พอพูดถึงพระมหาขวัญชัยเนี่ยที่ผมติดตามท่านมาโดยตลอดเนี่ยผมชื่นชมในสิ่งที่ท่านทำ เพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ย เบื้องหลังของตำรับยาที่เห็น มันคือความเหนื่อยยาก มันคือการผ่านอุปสรรคหลายๆอย่าง ท่านเคยเล่าว่า ท่านก็ถูก มาอาจจะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะที่เพ่งเล็งส่งคนมาตรวจบ้างอะไรบ้าง แต่ก็รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยพลังประชาชนที่สนับสนุนนั้นเบื้องหลังของซองยาที่เห็นมันคือความเหนื่อยยากกับภูมิปัญญาที่มันเกิดขึ้น แล้วถ้าท่านพูดถึงว่าท่านจ่ายไป20กว่าล้านแล้วเป็น10ล้านคนที่หาย นั่นคือการยืนยันที่สุดไม่ต้องพูดถึงงานวิจัยหรอกณปัจจุบันนี้คุณไม่ต้องพูดถึงงานวิจัย นะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปเปรียบเทียบว่า ถ้าพูดถึงยาฝรั่งว่าอะไรแบบนี้นะเอาเป็นว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นคุณประโยชน์กับประเทศชาติท่านต่อสู้ เอาตัวเข้าเสี่ยง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยชื่นชมและสนับสนุนท่านอย่างเต็มเปี่ยม 100% เพราะนี่มันเป็นภูมิปัญญา ที่เราควรจะต้องรักษาไว้มันเป็นมรดกของชาติครับแทนที่เราจะต้องเสียเงิน เราอาจจะส่งออกแล้วก็ได้เราอาจจะต้อง ไม่มีใครเอาลิขสิทธิ์ไปจดเพราะเราจดก่อนไง ตอนนี้จีนเอาไปทำใครๆเอาไปทำจะมียาผมจะบอกให้ยาพ่นยากินทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าลองส่งเสริมของเรานะเราเกิดก่อนใครก็เพื่อนได้ซ้ำไป ผมขอยืนยันผมเชื่อภูมิปัญญาของคนผมเชื่อ ไอ้ทรัพยากรบุคคลที่เรามีอยู่ในประเทศนะครับเกิน5 นาทีหรือยังครับอาจารย์
พอดี
พอดีนะครับ